สวัสดีครับ ผมกฤษกร จีรัง จากโรงเรียนท่าข้ามวิทยาคาร สพม สิบห้า นะครับ ผลงานชื่อว่า สรรสร้างองค์ความรู้คณิตศาสตร์โดยใช้โปรแกรม Songsmith นะครับ การสรรสร้างองค์ความรู้คณิตศาสตร์โดยใช้โปรแกรม Songsmith ก็คือการนำเนื้อหา concept กฎเกณฑ์สูตรต่างๆทางคณิตศาสตร์มาเขียนเป็นเพลง แล้วก็เรียบเรียงดนตรีโดยใช้โปรแกรม Songsmith ครับผม วัตถุประสงค์ของผลงานชิ้นนี้นะครับก็เพื่อสร้างวิธีการให้เรียนเกิดการเรียนรู้นะครับ เพื่อให้นักเรียนเกิดการศึกษาเนื้อหาทางคณิตศาสตร์ในเชิงลึกนะครับ เพื่อให้นักเรียนมีการ พัฒนา นะครับการเรียนรู้โดยการพัฒนา สมองทั้งสองซีกนะครับ แล้วก็เพื่อสร้างเจตคติแล้วก็ส่งผลต่อผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนนะครับสำหรับขั้นตอนในการดำเนินการนะครับ ครูก็จะเป็นผู้ประชาสัมพันธ์นะครับเรื่องของการใช้โปรแกรม Songsmith นะครับแล้วก็ จะมีนักเรียนนะครับ กลุ่มสนใจนะครับให้ความสนใจ นะครับ ครูก็จะแนะนำ ให้นักเรียนไปศึกษาเนื้อหาทางคณิตศาสตร์ที่นักเรียนสนใจนะครับซึ่ง เมื่อนักเรียนศึกษาเนื้อหาทางคณิตศาสตร์ที่นักเรียนสนใจแล้วก็นำมาแต่งเป็นเพลงนะครับสุดท้ายเมื่อได้เนื้อหาเมื่อได้เพลงที่ ดีแล้วนะครับก็จะนำมา ใช้โปรแกรม Songsmith ในการเรียบเรียงดนตรีนะครับ อันนี้ก็เป็นโปรแกรม Songsmith นะครับเป็นตัวโปรแกรม Songsmith เดี๋ยวผมจะขออนุญาตแนะนำวิธีการใช้นิดนึงนะครับ โปรแกรมตัวนี้นะครับเราต้องมีเนื้อเพลงนะครับเนื้อเพลงที่มีทำนองเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะสามารถ มามา เลือกแนวดนตรีนะครับเลือกแนวดนตรีตรงนี้ นะครับผม ก็จะ มีดนตรีหลากหลายนะครับบิ๊กแบนด์นะครับบลูร็อก นะครับสามารถเลือกตรงนี้ได้เลย นะครับ มี คลาสสิกร็อก สมมติว่าเราเลือกคลาสสิกร็อกนะครับ ต่อไปจะเป็นคอร์ดต่อบาร์ก็คือในในหนึ่งห้องเพลงจะสามารถใส่คอร์ดได้นะครับ อาจจะหนึ่งหรือสองคอร์ดนะครับอันนี้ให้เลือกสองคอร์ดเอาไว้นะครับ ต่อไปก็คือห้องเพลงนะครับสามารถเพิ่มหรือว่าลดห้องเพลงได้ หัวเพลงแล้วก็ท้ายเพลงนะครับ อันนี้เป็น เป็นความเร็ว tempo นะครับเป็นความเร็ว นะครับส่วนตรงนี้ สามารถบันทึกได้นะครับเมื่อเรามีเนื้อร้องบันทึกเข้าไปได้เลยนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะลองสาธิตนะครับอย่างเช่นผมมีเนื้อเพลงอยู่แล้ว นะครับเราก็เริ่มบันทึก ท่อน intro มาแล้ว สวัสดีครับ ผมชื่อนายกฤษกร นามสกุลจีรังอมร ชื่อกฤษกรจีรัง โอเคนะครับ ประมาณนี้ นะครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายกฤษกร
ดนตรีก็จะตามมาตามตามคีย์การร้องของเราเลยนะฮะ
โอเคนะครับประมาณนี้
โอเคครับผม ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ การบันทึกเนี่ยจะเซฟเป็น สามารถเซฟเป็นไฟล์เว็บก็ได้นะครับ เซฟ ผลที่ได้รับนะครับนักเรียนให้ความสนใจกับโปรแกรม Songsmith ตัวนี้มากนะครับ แล้วก็เมื่อนักเรียนได้ผลงานเป็นเพลงของตัวเองขึ้นมานะครับ ก็จะนำมาใช้ในการจัดการเรียนรู้นะครับ ซึ่งในการจัดการเรียนรู้แต่ละครั้งนักเรียนก็ จะมีความสนุกบรรยากาศในห้องเรียนจะดีนะครับ นักเรียนจะผ่อนคลาย นะครับ การ ปฏิสัมพันธ์ระหว่างครูกับนักเรียนก็จะดีขึ้นนะครับ ส่งผลไปยังเจตคติของเรียน ที่มีต่อการเรียนวิชาคณิตศาสตร์ดีขึ้นต่อไปนะครับ แล้วก็ผลสัมฤทธิ์ดีขึ้นตามมาครับผม